อิดานิโคพันเต อิดังสปริวรังกจินาตุสังสังคสากจินัทธาราระหกาเลเยวาอุปนัง อิดิเสจกาเลเอวังอุปันเนนะดุเสนะกจินัทธาโร วัสสังวัฏานังภิกขุนังภควตานุญญาโต เยนะอากังขมานัสสะสังคสะปัญจกปิสันเต อนามันตจารโรสมดานาจารโรกโนโภชนังยาวดัตถาจีวรัง โยนจตถาจีวรุปาโด
วะอัฏฐารา สังคสปิคณสปิตัสเสวะปุคลสปิอัตตังโหติกทินัง อิดานิกชิมังกทินาตุสังดัสสมะกทินังอัฏฐลิตุง โยชินะจีวโรวาดุปละจีวโรวา โยวาปนาอุสหิสติอัจเชวะจีวรกัมมังนิทวาเปตวา สัพพวิธานังอปริหะเปตวากทินังอัฏฐลิตุง สัมมัตโท
สำหรับปีนี้มีผู้ร่วมถวายพระกฐินนอกจากคณะของท่านประธานแล้ว คณะของท่านอาจารย์ดอกเตอร์ปฐมนิคมานนท์ ก็มีเจ้าภาพที่แจ้งความประสงค์ เข้าถวายรวมทั้งสิ้น สิบเก้า ท่านครับ เป็นกฐินสามัคคี จริงๆ เดี๋ยวพระไตรเก็บไว้ก่อนนะครับ พระไตรขอหลังจากที่พระอปโลกเรียบร้อยแล้ว พระไตรสีนะครับ เดี๋ยวจะเอาเฉพาะสีขาวก่อนนะครับ กรุณานั่งก่อนครับ ตรงนั้นจะเป็นบริวารครับ
ของวัดนะแล้วจะได้แจ้งยอดในช่วงนั้นก็ ท่านเจ้าวาดก็ให้โอวาท ฉลองศรัทธาญาติโยมสักเล็กน้อยนะ ในช่วงรอ รอ รอญาติโยมที่รวบรวมจตุปัจจัยไทยทาน ได้เวลาเหมาะสมแล้ว เราก็จะได้ฟัง เอาตอน
มินาทุเสนะ เสนะ ตะกินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้ แต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐิน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ท่านประธานจะได้เข้านำผ้าแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจา คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มายหังมาตาปิตาทโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปิยติทาวา พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อัญเยมาชัตตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิง และสัตว์ทั้งหลายอื่น